ครับสวัสดีครับผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุลรหัสนักศึกษา 5401001622046 วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างชิ้นงานที่มีชื่อว่า เฟืองล้อจักรยานนะครับครับเรามาเริ่มกันดีกว่า ครับเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก็คลิกคำสั่ง New นะครับ สร้างกระดาษขึ้นมาใหม่ กดเลือก Part กดโอเคนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Sketch นะครับ Sketch ลงบนภาพ Top Plane นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Circle นะครับ ลากจากจุดศูนย์กลางนะครับในลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ลากอีกวงหนึ่งในลักษณะนี้ครับ จากนั้นกำหนดขนาดดังนี้นะครับ วงกลมเล็กให้มีขนาดเท่ากับ 10 นะครับ 20 นะครับ 20 วงกลมใหญ่นี่นะครับ 140 นะครับ ครับจากนั้นใช้คำสั่ง Center Rectangle นะครับ วาดสี่เหลี่ยมจากบริเวณจุดนี้นะครับ วาด จากนั้น ใช้คำสั่ง Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็ให้จุดกึ่งกลาง กับผิวนี้ห่างกันเท่ากับ 15 นะครับ กดตกลง จากนั้นทำการ trim นะครับ เพื่อลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไป ก็คือเส้นโค้งนี้นะครับ เส้นสี่เหลี่ยมนี้นะครับ กดตกลง จากนั้นใช้คำสั่ง extrude นะครับกำหนดความหนาให้มีความหนาเท่ากับ 3 มิลนะครับ กดตกลง ก็ได้ลักษณะนี้ ครับจากนั้นผมจะทำการ chamfer นะครับ กดคำสั่ง chamfer เลือกความยาวเป็น 3 นะครับ มุมเป็น 10 องศา เลือก Flip Direction แล้วก็เลือกผิวนี้นะครับ กดตกลง ครับจากนั้นผมจะทำการหมุนนะครับ คลิกขวาเลือก Rotate View นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง chamfer เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งค่าเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เลือกบริเวณผิวนี้ครับ กดตกลง นะครับ ชิ้นงานก็จะถูก chamfer ลักษณะนี้ ครับจากนั้นคลิกในส่วนของ Hide and Show Item นี่นะครับ คลิกแล้วก็เลือก View Temporary Axis นะครับ ก็จะปรากฏ แกนชั่วคราวอย่างนี้นะ ครับจากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านบนกด Ctrl 5 นะครับ จากนั้นผมจะทำการสเก็ตลงบนผิวนี้นะครับ คลิกคำสั่งสเก็ตเลือกผิวนี้แล้วก็เลือกวงกลมนะครับ แล้วก็วาดวงกลม 1 วง นะครับ แล้วก็วาดวงกลมที่จุดขอบในอีก1วงนะครับ จากนั้นกำหนดขนาดดังนี้นะครับ ให้วงกลมนี้มีขนาดเท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็ให้วงกลมนี้มีขนาดเท่ากับ 6 นะครับ แล้วก็ให้ระยะของวงกลม กับจุดศูนย์กลางนี้ห่างกันเท่ากับ 45 นะครับ กดตกลง ครับจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ เลือก ในส่วนของ angle เป็น through all นะครับ กดตกลงชิ้นงานถูกเจาะรูแล้วครับ จากนั้นใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ เลือกค่าต่างๆ ดังนี้ ในส่วนของ axis เนี่ยนะครับ ผมจะเลือกเป็น เส้นนี้ครับ ในส่วนของจำนวนผมเลือกเป็น 38 นะครับ ครับเลือก equal spacing แล้วก็เลือก 360 องศานะครับ เลือกจำนวนเป็น 38 กดตกลง นะครับ ชิ้นงานที่ได้ในลักษณะนี้ จากนั้นผมทำการใส่สีนะครับ เลือก ชิ้นนี้แล้วก็คลิก กดชิปค้างคลิกชิ้นล่างนะครับ จากนั้นกด edit appearance นะครับ เลือกสีที่จะใช้เป็น นี่นะครับ กดลากใส่เข้าไป เอาเป็นสีชมพูอ่อนกดตกลง นะครับ ชิ้นงานถูก ทำในสมบูรณ์ในลักษณะนี้นะครับ ครับสำหรับการทำงานในส่วนของเฟืองล้อจักรยานก็ขอจบลงเพียงนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ